โย่น้องรักต่อจากคลิปนี้เลยนะ หลังจากที่ผมเปิดได้ของมาแล้วเนี่ย ผมก็เอาของบางส่วนที่ผมได้มาเนี่ยเอาไปขายใน Steam แล้วรอ สอง วันเว้ย กว่าเงินมันจะเข้าอะตั้ง สอง วันแน่หลังจากที่ผมได้เงินมาแล้วเนี่ยในจำนวน แปดร้อย บาทนะใน Steam ตื่นมาพอผมมาดูใน Steam ปุ๊บเงินเข้าแล้ว แปดร้อย ผมก็เลยตื่นมาเปิดกล่องเว้ย โดยก่อนเปิดเนี่ยผมดูคลิปฝรั่งว่าทำไมมันเปิดได้ง่ายจัง ผมเห็นฝรั่งมันเปิดในเซิร์ฟกันแล้วมันได้กันเยอะ ผมก็เลยลองเอามั่งเดี๋ยวกูลองเปิดในเซิร์ฟมั่งดีกว่า
น่าจะต้องเปิดในเซิร์ฟเวอร์ ภาวนาให้ฉันไม่
อืมหลงเลย
ผมพิมพ์ไปว่า unusual เจอเซิร์ฟแรกก็กดเข้าไปเลยครับ เซิร์ฟนี้โผล่มาเซิร์ฟแรกเลย
แต่ว่ามีการแบบโหวตให้ด้วยไงว่า ใน stream อะมัน
เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮีย
เฮ้ย
ไอ้เฮีย
ได้เลย
ไอ้เฮีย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 
เท่าไหร่
กล่องเดียวกล่องเดียว โอ้ เฮียของจริงเฮียกูได้แล้วไอ้สัสอ้าวน้องรักน้องรัก ได้เลยเฮ้ยกูจะดูราคา โอ้ โห
นั่นแหละน้องรักผมเปิดกล่องเดียวแล้วได้เลย ชอบความรู้สึกนี้มากเลยครับน้องรักมันเสียวแล้วก็ตื่นเต้นมาก อันนี้ช่วงที่ผมเปิดได้เนี่ยราคา สองพันสองร้อย บาทนะ สูตรนี้ลองไปใช้กันได้นะน้องรัก คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกน้องรัก กูแค่มาอวด ไปแล้ว บ๊ายบาย